หาเห็ด จักเห็ดมันเป็นจั่งใด บ่เคยได้หาเห็ดได้จักเทื่อ ตายเห็นแต่เห็ดผีเบื่อย่างไปเบิ่งสระน้ำอยู่บ่
บ่ บ่ แห้ง
ย่างบ่ไหวบ่
มันบ่ไหว ไปให้มันแห้ง มันบ่มีน้ำดอก ไปก็ย่างไปซื่อๆ
แห้งคัก บักม่วงบ่มีจักหน่วยจัก มีแต่ต้น
เรื่อย มันเอาดินตัวใต้ขึ้นมา ดินตัวใต้ขึ้นมา แร่ธาตุมันก็ มันบ่อยู่ มันก็อยู่ข้างใต้ มันก็หายไป หายไป
แห้งคัก ยามท่วมก็ท่วมคัก ต้นยูคาลิปตัสนี่บ่
ตัดขายได้เด้นี่ หลายบาทเด้นี่ ได้เงินหลายบาทเด้
ปลูกไปปลูกมาก็ใหญ่ตะละเนาะ ใหญ่จนแบบได้ปลูกขาย ได้ตัดขายแหม ต้นบักหว้ากับต้นบักแซวมันอยู่นำกัน กับดักปลาผู้ใดล่ะนี่ มาลักดักปลาหนองเฮานี่ <laughs> แห้งแกแดเลยหนองน้ำ หาเงินมาขุด ขุดให้มันสระใบใหญ่ๆ เนาะ ขุดใบใหญ่ๆ แล้วก็มาปลูกต้นไม้รอบสระ หาต้นอะไรมาปลูก มะม่วงพันธุ์เตี้ย มะม่วงมัน มะม่วงอกร่อง ตะไคร้ ใบมะกรูด เอามาปลูกให้หมดเลย ต้นบักหอกบักฮุ่งหมู่นี่ ป๊าด หนองสาเขาเจ้าก็แห้ง อันนี้สาเขาเจ้าเนาะ มันติดกันกับที่นาเฮา เอ้ย ต้นบักพร้าวก็ตาย เขาเจ้าบ่มาเบิ่งบ่ หรือจั่งใด หรืออากาศมันร้อนแฮงบ่ ร้อนจนตายถิ่มเบิดเลยบัดนี้ เอ้า โอ้ย คัก เอาส่ำนี่ล่ะพี่น้อง พาเบิ่งพาแยงส่ำนี่ล่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่รับชมคลิปจ้า พู้น ที่ทางเฮา